กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับยำรวมมิตรโชว์นะครับยังสามารถร่วมพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่
ครับ
4221519 นะครับ
ครับ
ข้อความละ 6 บาทนะฮะแล้วสำหรับข้อความที่เราร่วมสนุกหรือพูดคุยกันในวันนี้นั่นก็คือ
อือฮึ เออ
อะไรที่คุณเห็นแล้วคุณคิดว่าทำทำไมหรือคิดแล้วใช่ไหมที่ทำเนี่ย
เออ เออนะครับเอาส่งมาร่วมสนุกกันได้นะครับกลับมาเบรกนี้เราสัญญากันไว้ว่าเราจะมาคุยถึงสาเหตุของปัญหาสำหรับโครงการต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่เราพูดไปในช่วงตอนต้นรายการรวบรวมกันมามีหลายสาเหตุเลยพี่เขาบอกว่าหลายครั้งที่จะสร้างหรือว่าทำโครงการต่างๆเนี่ยไม่ได้ถามความต้องการของคนที่ใช้จริงๆสุดท้ายก็ต้องหยุดหรือว่ามันก็ส่งผลเสียในเวลาต่อมานะครับคือไม่ได้ถามว่าไอ้คนที่จะใช้จริงๆมันต้องการใช้หรือเปล่าก็สร้างไปซะแล้ว
นะ นะฮะหรือ สร้างไปซะแล้ว
ใช่นะฮะ
หรือบางทีต้องรีบทำเพราะงบเหลือไง
โอ้ถูก
จำเป็นต้องใช้งบให้มันหมดไปมันตอบไม่ได้ว่าเหลือทำไม
เออ คือถ้าใช้งบไม่
เหลือไว้ทำไมอย่างนี้นะ
<laughs> โอ้เข้าเพลงเลยเนอะ
ใช่ เข้าเพลง
นะครับหรือว่าอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นเพราะเหตุผลที่ดังมากๆเหตุผลนี้นั่นคือการคอร์รัปชัน
วายตรงๆกันตรงๆจะๆเลย
ตรงๆกันตรงๆเลยที่ทำขึ้นมาเพราะว่าก็อยากจะกินกันอ่ะใต้โต๊ะบ้างอะไรบ้างนะครับ
นะฮะแต่งงอีกอันนึงอ่ะโพเรื่องของการคอร์รัปชันคนส่วนใหญ่รับได้ด้วยกับการโกงกินมา
ว่า รับได้ ใช่ใช่ใช่
น้องงงน้องงงอย่างเงี้ย
งงมากใช่ไหมคือไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเป็นวัฒนธรรมการคอร์รัปชันไปแล้วในประเทศไทยนะพี่คือคนส่วนใหญ่รับได้ถ้าสมมุติว่าคนจะทำประโยชน์บางอย่างให้กับประเทศนี้แต่ว่าในขณะเดียวกันก็คอร์รัปชันไปด้วยคือคอร์รัปชันบ้างไม่เป็นไรแต่ขอให้ทำอะไรเพื่อบ้านเมืองบ้างซึ่งจริงๆเราไม่ควรถูกต้องไหมพี่
นะ ไม่ควรนะสงสารเขานะเขาคิดอย่างนี้
ถูกเลย
สงสารคนที่คอร์รัปชันด้วยนะ
ใช่ใช่
คือเราทำให้นะแต่ให้เราเงินเรานะเราจะเอาด้วยนะวายตกนรกนะ
อืม ไม่ได้เนอะคือถ้าทำก็ต้องทำโดยสุจริตจริงๆเมื่อพูดถึงการไม่เอาคอร์รัปชันมันก็มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นในสังคมด้วยนะพี่คือมันมีหน่วยงานหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ตื่นตัวต่อการต่อต้านคอร์รัปชันคือผมกำลังพูดถึงภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันนะครับเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยต่อการคอร์รัปชันแล้วก็ต้องการที่จะเผยแพร่แนวคิดนี้ออกไปสู่ประชาชนทุกคนในประเทศไทยมีแฟนเพจเป็นของตัวเองใน
นะ ว่า
Facebook คนเข้าไปกดไลค์กันเพียบ
ที่น่าสนใจก็คือเขาทำคลิปประชาสัมพันธ์และโฆษณาเกี่ยวกับการต่อต้านคอร์รัปชันให้แง่คิดที่น่าสนใจมากทีเดียวเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ครับ
คุณรู้ไหมว่าเราอยากได้อะไร เราอยากได้นักการเมืองที่ไม่โกง เราอยากได้ข้าราชการที่ไม่สมคบคิดกับนักธุรกิจเพื่อมาเอาเปรียบประชาชน เราอยากได้ คนที่มีความละอายต่อความชั่ว เราผิดที่เคยยอมรับมัน ต่อไปนี้ เราจะยืนอยู่บนความถูกต้อง เราจะไม่ยอมรับการโกงทุกรูปแบบ เราจะจับตาดูพวกคุณ และเรา จะลุกขึ้นมาต่อต้านการโกง เพราะมันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน
ครับผมที่ดูกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นการเตือนสติพวกเราทุกคนนะครับในฐานะของเจ้าของเงินภาษี เพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไปอย่าจ่ายอย่างเดียวครับเราต้องเป็นหูเป็นตาช่วยกันตรวจสอบเงินเหล่านั้นว่าใช้ไปในทางที่ถูกที่ควรหรือเปล่า
ถูก
อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่อยากจะเตือนกันนะครับก็ถือโอกาสฝากไปยังท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่
นะ
ถืออำนาจอยู่ในมือแล้วก็ถือเงินของพวกเราอยู่ในมือก่อนจะใช้จ่ายอะไรไปก่อนจะทำโครงการอะไรไปอย่าลืมนะครับว่ามีพวกเราทุกคนคอยจับจ้องแล้วก็ตรวจสอบการใช้เงินของท่านอยู่นะครับ
นะครับเอาละครับแล้ววันนี้เราก็มีทั้งเรื่องราวสาระและขำๆกันบ้างแต่วันนี้เราก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะ
กิจกรรม
ที่เราไปทำกันมา
อ๋อได้เลยนะครับขอประชาสัมพันธ์ต่อกันหน่อยนะครับกิจกรรมของคลื่น 90 รวมมิตรเรดิโอนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับนั่นคือกิจกรรมรวมมิตร Gift for You Pass the Love Forward นั่นเองนะครับก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการคืนกำไรสู่สังคมนะครับ
ครับ
เราเปิดโอกาสให้คุณผู้ฟังทางบ้านนะครับร่วมกันส่งเรื่องราวดีๆที่เป็นเรื่องราวของโครงการต่างๆที่ทำเพื่อสังคมเข้ามาในรายการของเราจากนั้นเราเปิดโอกาสให้คุณผู้ฟังทั้งหมดช่วยกันร่วมโหวตนะครับว่าเราจะนำเงินนะครับที่ เราสมทบทุนเข้ามานั้นไปมอบให้กับโครงการไหนดีนะครับ
นะฮะ
ซึ่งในช่วงของเรานั้นมี4โครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการสานฝันสนามเด็กเล่นนะครับให้กับน้องๆโรงเรียนตชด.บ้านถ้ำหินจังหวัดราชบุรีนะครับ
หรือกลุ่มอาสาเพื่อนทอฝันตัดเย็บและแจกเต้านมเทียมให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนั่นเองนะฮะ
ครับ ครับผมนะโครงการที่3นั่นคือโรงเรียนบ้านหนองหอยจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเพื่อสร้างห้องสมุดถาวรโดยชมรมไม้ค้ำ
หรือโครงการที่4นะโครงการปลูกปัญญาสร้างฝันปันรอยยิ้มโดยชมรมเพื่อนอาสาสร้างสรรค์เพื่อมอบให้กับบ้านแกด้านะในความดูแลของมูลนิธิสิทธิเด็กนะคะอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับ
ครับ ครับผม ใช่แล้วนะครับแล้วก็ทั้ง4องค์กรนี้นะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือเป็นจำนวน 90,000 บาทนะครับโดยผู้ที่นำเสนอเรื่องราวเข้ามาทุกๆท่านนะครับจะได้รับเงินทั้งหมด 9,000 บาทในฐานะที่เป็นคนต้นเรื่องอุตส่าห์เล่าเรื่องแล้วก็ส่งเรื่องกันเข้ามานะครับเป็นไงบ้างพี่ตลอดช่วงเดือนกรกฎาคมอิ่มบุญไหม
อิ่มมากรู้สึกอิ่มเลยอิ่มหมีพี่มานแล้วรู้สึกเป็นสุขใจนอกจากแบบว่าเราก็เป็นเหมือนเป็นสื่อกลาง
ใช่ ครับ
นำประโยชน์ให้กับบางคนอยากจะทำบุญไม่รู้จะไปทำที่ไหนดีไม่รู้จะทำกับโครงการอะไรที่ได้รับประโยชน์สูงสุด
เอาเป็นว่าจบรายการของเรานะครับลองไปติดตามฟังกันได้เราสองคนจัดรายการประจำกันอยู่นะครับ3 โมงถึง6 โมงเย็นที่ 90 รวมมิตรเรดิโอรับรองว่ามีโครงการมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังเรื่อยๆต่อเนื่องกันไปนะฮะ
และสำหรับรายการนี้นะครับยำรวมมิตรโชว์ของเราเนาะมีประจำนะครับวันจันทร์นะ
ครับ
4:55 ทางททบ 5 แห่งนี้นะ
ครับผม
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะจ๊ะกับเรื่องราวขำๆแซ่บๆแต่สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ